สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่า การเก็บเสียงในรถยนต์เขาใช้อะไรในการผลิต เพื่อประกอบเป็นวัสดุในการเก็บเสียง และฉนวนกันความร้อน และวัสดุเหล่านี้ต้องผ่านการทดสอบอะไรบ้าง ปัจจุบันธุรกิจอุตสาหกรรมรถยนต์ของเรากำลังพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย การคิดค้นวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้ทุกวันนี้รถยนต์หนึ่งคันเป็นได้มากกว่ายานพาหนะที่พาเราขับเคลื่อนไปยังจุดหมายปลายทาง ในส่วนของเสียงรบกวนที่จะเข้ามาสร้างความรำคาญภายในตัวรถ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลกระทบสำคัญที่ส่งผลต่อการฟังเพลงภายในรถยนต์ ซึ่งหากว่ารถของเราผ่านการทำเครื่องเสียงมา เราก็อยากได้การฟังเพลงแบบที่ไม่มีเสียงรบกวนใช่ไหมล่ะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ผู้ประกอบการเองมองเห็นความสำคัญ และติดตั้งฉนวนลดเสียงภายในตัวรถของเราขึ้นมา ซึ่งวัสดุก็คือแผ่นยางมะตอยหรือว่าแผ่นแดมนั่นเองค่ะ ติดตั้งเพื่อลดเสียงยางบดถนน ลดเสียงจากเครื่องยนต์ ซีลประตูเพื่อลดเสียงลมตอนที่เราขับขี่ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น ลดเสียงฝนตกลงที่หลังคารถ และลดเสียงจากภายในห้องโดยสารไปสู่ภายนอกด้วยนั่นเองค่ะ และวัสดุเหล่านี้จะมีอายุการใช้งานที่แตกต่างกันไป ซึ่งเราจะนำตัวอย่างมาทดสอบ 3 รูปแบบได้แก่ 1. Shear strength คือแรงเฉือนของกาวที่แผ่นแดมติดกับโลหะ 2. Damp Tensile Strength คือความทนต่อแรงดึงของแผ่นแดม 3. EPDM Tensile Strength คือความทนต่อแรงดึงของฉนวนกันความร้อนในฝากระโปรงรถยนต์ โดยในวันนี้เราจะนำตัวอย่างมาทดสอบกับเครื่อง Bravo Universal Testing Machine Model MT Pro Series ซึ่งเป็นเครื่องทดสอบแบบ Twin Column และ Loadcell ที่เราใช้ในวันนี้จะมี Capacity อยู่ที่ 20 กิโลนิวตัน ทดสอบโดยใช้ Pneumatic Vice Grip ที่มาพร้อม Foot Switch ที่ต่อกับปั๊มลมค่ะ Insulator หรือวัสดุที่ใช้เป็นฉนวนลดเสียง และลดความร้อนภายในรถยนต์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของการผลิตรถยนต์เป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะทำให้เสียงไม่ดังรบกวนคนด้านนอกตัวรถแล้ว ยังทำให้ผู้ขับขี่เพลิดเพลินไปกับการขับขี่ได้มากขึ้น จากการที่รถมีฉนวนลดเสียงจากภายนอกเข้าสู่ห้องโดยสาร เช่น เสียงเร่งเครื่องของรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ หรือเสียงขับเคลื่อนของรถบรรทุกนั่นเองค่ะ จากการทดสอบจะได้ค่า maximum load คือค่าแรงดึงสูงสุด มีหน่วยคือนิวตัน 2. Strength คือค่าความเค้นแรงดึงและแรงเฉือน มีหน่วยคือ MPa เมกะปาสคาล 3. Elongation at break คือเปอร์เซ็นต์การยืดตัวของวัสดุ มีหน่วยคือเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดสอบในวันนี้ เรียกได้ว่าวัสดุที่นำมาทำเป็นฉนวนลดเสียงก็มีความสำคัญกับรถยนต์เหมือนกันนะ และ Bravo Universal Testing Machine Twin Column Model MT Pro Series ตัวนี้ก็สามารถทดสอบชิ้นงานที่ใช้แรงมากๆได้อีกหลายชิ้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นมาหน้าจอของท่านได้เลยค่ะ